เลขาครม.ยืนยันรายชื่อใหม่ครม.ใหม่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติลั่นใช้มาตรฐานเดิมประกอบคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะพยายามให้ทันในสัปดาห์นี้ค่ะทางเลขาธิการคณะรัฐมนตรียอมรับว่ามีการทยอยส่งรายชื่อรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดใหม่ตามที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ไว้จากนี้เป็นขั้นตอนของการตรวจสอบคุณสมบัติโดยหกหน่วยงานเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมารวมถึงสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาด้วยค่ะในกรณีที่เกิดปัญหาแต่จนขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนส่งรายชื่อกลับมาซึ่งมีการย้ำว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเนื่องจากรอบนี้เป็นครม.ใหม่ทั้งคณะแม้จะมีรัฐมนตรีหน้าเก่ารวมอยู่ด้วยแต่ต้องตรวจสอบเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเพราะระหว่างทางอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ค่ะส่วนกรณีที่มีข่าวว่ามีบางรายชื่อไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติปรากฏออกมาได้มีการบอกค่ะว่ายังไม่เสร็จแต่ในกรณีที่มีชื่อไม่ผ่านอาจเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีทั้งนี้จะตรวจสอบเสร็จนะคะทันภายในสัปดาห์นี้หรือไม่นั้นได้กล่าวว่าจะพยายามให้ทันแต่ต้องขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่ตรวจสอบซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานเดิมประกอบกับคำวินิจฉัยของรัฐศาสตร์รัฐธรรมนูญที่ได้สร้างมาตรฐานเอาไว้ค่ะ